ยังอยู่ที่เรื่องของเจ้าสี่ขานะครับแต่เรื่องนี้น่าจะถูกใจทาสแมวเป็นพิเศษเป็นเจ้าของครับที่อุ้มน้องแมวเหมียวไปเดินแฟชั่นโชว์พร้อมกับอวดโฉมผ้าไทยนะครับแล้วเจ้าแมวเหมียวที่ไปเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยสบายสบายเหลือเกินทำไมถึงเป็นแบบนั้นดูภาพนี้ครับ
คู่กับน้องแมวที่ใส่ผ้าพันคอน้องเซียนเซียและน้องที่คุณครูขาก็มาในสไตล์แบบผู้ชายแมนแมนเท่ๆแต่ดูนี้แต่ก็ได้อยู่แบดแบด
คุณพบเอก
ครับ
โชว์คนหรือโชว์แมวคะเมื่อครู่นี้
โชว์แมวนี่โฟกัสที่แมวแมวน่ารักนะแต่ละตัวนะฮะ
ใช่น่ารักมาก
นี่คุณเป็นไฟเอาไปโชว์ได้นะ
หรอเนี่ย
นี่
Ragdoll เมื่อกี้ Ragdoll พันธุ์เดียวกัน Ragdoll ใช่ค่ะ
พันธุ์เดียวกันปะ พันธุ์เดียวกับที่มีอยู่ อ่าน่ารักนะฮะแต่ละตัวนี่คือเจ้าแมวเหมียวนะครับแล้วก็เหล่าทาสแมวทั้งหลายที่พานายแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับแบบไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกันเลยและจะเห็นว่า
อืม
เอกลักษณ์ของงานนี้เนี่ยคือจะเอาผ้าไทยครับมาสวมใส่ให้น้องเหมียว แล้วก็มาเดินประชันอวดโฉมกันนี่เป็นกิจกรรมเดินแบบแฟชั่น Party Cat นะครับในงานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแควปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีผ้าไทยที่ผูกเอาไว้แล้วเจ้าของเนี่ยก็จะมีการใส่ผ้าไทยไปด้วยนะ
ค่ะ อืม
อ่าเป็นการอวดไปด้วยงานนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลกได้เชิญแมวสายเซเลบแมวที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์รวมถึงเจ้าของมาร่วมงานนี้กันนะครับ ด้านนางสุวิมลเกตศรีบุรินทร์วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกเผยว่าผ้าไทยที่เอามาใช้แต่งตัวให้กับน้องแมวในครั้งนี้เป็นผ้าไทยลายดอกปีบ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยประกาศให้ผ้าไทยลายดอกปีบนี้เป็นผ้าประจำจังหวัดนะครับตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเขากำหนดให้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีลายผ้าของตัวเองครับ
ผ้าลายดอกปีบเนี่ยมีการต่อยอดโดยการนำไปตัดเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นกระโปรงเป็นอะไรต่างให้กับคนได้เดินแบบให้ได้ได้เราได้ใส่เป็นในชีวิตประจำวันแต่สามารถต่อยอดด้วยการนำเอาไปทำเป็นกระเป๋าพวงกุญแจแล้วก็วันนี้เราจะเห็นได้ว่าเราเอามาให้น้องแมว ได้ได้แต่งเติมเสริมแต่งโดยน้องแมวกับเจ้าของน้องแมวก็สามารถทำเป็นโบผูกผมทำเป็นผ้าพันคอมัดได้ค่ะ
นอกจากนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับมีการนำเอาผ้าไทยลายดอกปีบนะครับมาตัดเป็นเสื้อผ้าต่อยอดด้วยเป็นกระเป๋าเป็นพวงกุญแจ แล้วครั้งนี้อย่างที่เห็นนะครับเอามาเนี่ยเป็นผ้าพันคอนะให้น้องแมวเหมียวนี่ดูมีเอกลักษณ์ไปอีกแบบนะครับ
ค่ะ โอ้น่ารักนะแล้วในส่วนของเจ้าของเนี่ยที่เขาพาน้องแมวมาโชว์ตัวเขาก็แต่งตัวจับสีให้คู่กันด้วยนะคะ
อ่า โหแต่ผ้าสวยนะฮะ
ใช่
เนี่ยเอามาถ่ายรูปลง Instagram ลงแบบโลกโซเชียลได้เพียบเลยทีเดียวนี่มีประดับหมวกด้วย
อืม มีหมวกด้วยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่นำเสนอกันนะแล้วแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่น่ารักน่ารักมากจริงๆยืนยันเพราะว่าเลี้ยงด้วย
<laughs> ครับ อืม ไม่ไบแอสเลย
<laughs>